จังหวัดแม่ฮ่องสอน แข่งขันตำข้าวแบบโบราณ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าโปง คว้ารางวัลชนะเลิศแข่งขันตำข้าว ในวันของดีอำเภอสบเมย และประเพณีวัฒนธรรม รวมชนเผ่าสบเมย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายคำผัน โมกไธสง นายอำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้มอบรางวัลชนะเลิศให้กับทีมองค์การบริหารส่วนตำบลป่าโปง และประกาศนียบัตรไปครอบครองหลังชนะเลิศการแข่งขันตำข้าว เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดวิถีชีวิตพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยง การแข่งขันดังกล่าวจัดขึ้นเนื่องในงานวันดีของอำเภอสบเมย ประเพณีวัฒนธรรมรวมชนเผ่าชาวสบเมย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสบเมย ภายในงานอำเภอสบเมยได้จัดกิจกรรม การแข่งขันตำข้าวเพื่ออนุรักษ์และสืบทอดวิถีชีวิตพื้นบ้านชาวสบเมยและชาวกะเหรี่ยง นับวันจะหาชมได้ยากยิ่ง การตำข้าวด้วยครกกระเดื่องยาว การแข่งขันได้รับความสนใจจากประชาชนนักท่องเที่ยว นักเรียนเป็นจำนวนมาก บรรยากาศการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมองค์การบริหารส่วนตำบลป่าโปง ได้รับรางวัลชนะเลิศ คว้าเงินรางวัลไปพร้อมประกาศนียบัตรไปครอง ปัจจุบันการตำข้าวด้วยกระเดื่องยาวแทบจะหาดูได้ยากยกเว้นในหมู่บ้านชนชาวกะเหรี่ยง ที่อาศัยอยู่บนดอยสูง และเส้นทางคมนาคมที่ยากลำบาก และขาดแคลนไฟฟ้าใช้ในหมู่บ้าน การตำข้าวด้วยครกกระเดื่องจึงเป็นสิ่งจำเป็นของราษฎรชาวกะเหรี่ยง เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้ และไม่มีโรงสีข้าวในหมู่บ้าน จรินทร์คุณรัตน์ ภาพข่าวจังหวัดแม่ฮ่องสอน PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม